2560 นะครับ ก็ตัดนะเราตัดต้นยางแล้วก็ รื้อต้นยางแล้วก็ประมาณ ต้นปี 61 นะครับ เราเริ่มทำ สวนเกษตรได้นาสวนผสม นะครับนะก็เริ่มทำนะครับ แล้วก็ จนเดิมทีก็จะ ภายใต้
อาจารย์คะแล้วสานี่ลึกบ่คะ
สานี่สิเป็นธนาคารน้ำทั้งทึ่ง ลึกอยู่ที่3 เมตรกว่า
ค่ะ
ก็คือเวลาเราเติมน้ำมาตรงนี้ก็ บ่อมันก็จะล้นไปบ่อนู่นน่ะออกมา อยู่ คือเลือดชิดหมายถึงว่าพี่กับน้องมัน เอากันแล้วก็มันก็เลยออกมาพิการคือซ้ำคือคนละ มันคนถ้ากันเป็นพี่น้องเอากันก็ออกมาก็คือแบบ
การเอากันว่าซั่นซะ
งานก็คือว่าเลือดมันชิดนะ
สายเลือดเดียวกัน
สายเลือดเดียวกันมันก็ มันคู่วิทยาศาสตร์แล้วก็สิตอบได้ อันนี้จะเป็นปลาตะเพียน ว่าได้บรรจุเป็นข้าราชการ ก็แสดงว่าคือมันเบิดเวลาเฮาแล้วแหละ แล้วก็15 ปีที่เฮาอยู่กับวงการ หน่วยงานการศึกษาคือว่าเฮาประสบความสำเร็จแล้ว คือเฮาได้รับรางวัลมาเบิดแล้วแหละรางวัลระดับภาคระดับชาติระดับอิหยังก็เบิดแล้วจน ลูกศิษย์ก็ได้ดิบได้ดีหลายๆรุ่นแล้ว ก็คิดว่า มันเบิดเวลาเฮาแล้วล่ะ ที่ว่าเฮาจะต้องมาเป็นนายของเจ้าของแล้วก็บวกกับ โรคร้ายเอาเข้ามานำคือโควิด-19แม่นบ่ ก็เลยว่ามันสิมี ที่มันเข้ามาแรกๆเลยที่ว่ามันมีวิกฤตเรื่องของอาหารเห็นบ่
ค่ะ
ที่เฮามีการ แย่ง ซื้ออาหารกันนะ ที่ไข่มาม่าปลากระป๋องขาดตลาดนะ
ค่ะ
ก็เลยมันมามองมาแนมว่าโอ้ คันเป็นจังซี่เฮา บ่รอดแล้วล่ะ เฮาต้องมาเฮ็ดหลุมหลบภัยของเจ้าของ
โอ้นี่คือ
เฮาต้องมาสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของ
หลุมหลบภัยเลย
ครับ
เออ
อันนี้โควิดมาอีก10-20 ปีก็บ่ยาก
โอ้บ่ได้ยากเลย
ซึ่งซึ่งณตอนนี้นี่ในหมู่บ้านนี่กำลังระบาดอย่างหนัก
ค่ะ
แต่ว่าครอบครัวเฮานั่นก็คือบ่ได้งึด
ค่ะ
ครอบครัวเฮาเนี่ย คือ มองนี่แหละ ไปไสมาไสคือกักตัวอยู่หมองนี่ก็ได้ กักตัวอยู่หมองนี่เป็นปีก็
ค่ะ
ก็บ่อดตาย
ค่ะ อาจารย์เอคะอยากให้อาจารย์ บอกหลักการในการทำเกษตรนะคะในการดำรงชีวิตนี่นะคะอาจารย์
คือหลักการทำเกษตรนะคือถามว่า ใครๆก็ทำได้ แต่ว่าทำให้เป็น มันอยู่ที่หนึ่งมันอยู่ที่หนึ่งก็คือเราต้องขยัน สองต้องใจรักจริงๆ คือถามว่า บางคนอาจจะทำตามกระแส เห็นไหมช่วงนี้คือว่ากระแสโคกหนองนาอย่างนั้นน่ะอยากเฮ็ด หรือว่าเบิ่ง ช่อง YouTube ผู้จัดการแว่เห็นเขาเฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ดกับเขา เห็นของเบานี่เฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ดกับเขา แต่พอไปเฮ็ดแล้วก็คือแบบว่า พอพ่อปัญหา พอพ่อปัญหาปุ๊บ ท้อ แล้วก็หยุดเลยบ่เอาต่อ คือ